สวัสดีเช้าวันพระค่ะ วันธรรมสวนะถือได้ว่าเป็นวันที่มีความสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพราะเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้บัญญัติให้เป็นวันที่มีการบำเพ็ญทาน รักษาศีล เจริญภาวนา สวดมนต์ไหว้พระ ฟังเทศน์ และเราชาวพุทธศาสนิกชนก็ได้ปฏิบัติสืบเนื่องต่อกันมา ตั้งแต่สมัยโบราณกาลจบจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ และทางวัดสระเกศราชวรมหาวิหารทุกๆวันพระก็ได้นิมนต์พระเถระผู้ทรงธรรมความรู้มาขึ้นแสดงพระธรรมเทศนา เพื่อสืบเนื่องประเพณีที่ดีงามต่อไปค่ะ เราไปฟังพระธรรมเทศนากันเลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อายันตุโพนโต อิทธานสีลา เนคขมะปัญญาสหวิริยะขันติ สัจจาทิฐานะสเมตุเปขา ยุทธายโวคันหทะอาวุธานีติณ บัดนี้จักได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา ในเรื่องอุเบกขาบารมีกถา พรรณนาถึงเรื่องความวางเฉย ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อทรงบำเพ็ญพระบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ ได้ทรงสั่งสมอบรมให้เพิ่มพูนขึ้นมาโดยลำดับแล้ว เมื่อพระบารมีได้เต็มเปี่ยมบริบูรณ์แล้ว จึงได้ตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระพุทธเจ้าแห่งเราทั้งหลายนี้ เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา เพิ่มกุศลบุญญาราศีในส่วนธรรมสวนามัย คือบุญกุศลที่ส่งผลให้เกิดความสำเร็จ อันมีเหตุมาจากการฟังพระธรรมเทศนานั้น แก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย บรรดามาประชุมกันฟังธรรมณพระอุโบสถ วัดสระเกศราชวรมหาวิหารแห่งนี้ วันนี้ ก็เป็นวันธรรมสวนะ คือเป็นวันพระแรม 15 ค่ำเดือน 10 ซึ่งสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้มีความหนักแน่นในพระรัตนตรัย และคนทั้งหลายต่างจำได้หมายรู้ว่าวันนี้เป็นวันศาสตร์ไทย ซึ่งเป็นคตินิยม ที่เราทั้งหลายจะได้ทำบุญอุทิศถึง บรรพบุรุษทั้งหลายซึ่งได้ล่วงลับไปแล้ว ในพระอุโบสถวัดสระเกศราชวรมหาวิหารนั้น บรรพบุรพาจารย์ของ สำนักจึงได้จัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาในทุกวันพระ คือวันธรรมสวนะ เป็นเวลาตลอดมาในเวลา 9 โมงเช้า ทั้งในวันพระข้างขึ้น หรือวันพระข้างแรม 8 ค่ำ 14 ค่ำ หรือ 15 ค่ำ ในวันนี้จึง เป็นวันดีที่จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา เพื่อกุศลศรัทธาแห่งสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายได้เพิ่มพูนยิ่งยิ่งขึ้นไป อุเบกขาบารมีนั้น จัดว่าเป็นบารมีอันเยี่ยมยอด เพราะว่าเป็นบารมีอันสุดท้าย ในบารมีทั้ง10ประการ คือ ทาน การรู้จักให้ ศีล รู้จักประพฤติชอบทางกายทางวาจา เนกขัมมะยินดีในการออกบวช ปัญญาการเป็นผู้มีปัญญาสว่างไสวรู้สิ่งที่ดีสิ่งที่ชอบและสิ่งที่ไม่ควร วิริยะความเพียร ขันติความอดทน สัจจะความจริงใจ อธิฐานะความตั้งใจมั่น เมตตาความมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์ อุเบกขาจึงเป็นบารมีสุดท้ายที่จะแสดง ในพรรษานี้ ว่าเป็นบารมีที่เยี่ยมยอด หากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้อุเบกขาบารมีแล้ว ก็ไม่อาจให้สำเร็จความเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ เพราะฉะนั้นเมื่อจะทรงตรัสรู้ต่อสู้กับพญามาร ในปฐมบรมสัมโพธิกถา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสคาถาข้างต้น โดยอ้างอิงเอาถึงบารมีทั้ง10 ทัศ ว่าได้โปรดมาช่วยปกป้องคุ้มครอง อภิบาลเมื่อพญามารทั้งหลายจะเข้าประจัน จะเข้ามาต่อสู้ ได้อาศัยบารมีทั้ง10ประการเหล่านี้ เยี่ยมยอดขึ้นไปจนเป็นอุปปารมีบารมีชั้นกลาง สามารถสละอวัยวะ เพื่อบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณได้ ปรมัตถบารมียอมสละชีวิตเพื่อให้ถึงจุดหมายคือพระสัมมาสัมโพธิญาณได้ จึงปรากฏเหมือน ทหาร 30 นายเข้ามาป้องกัน สิ่งนี้จึงเป็นเครื่องสำคัญที่ชาวพุทธทั้งหลายควรจะเร่งบำเพ็ญให้มีให้ครบ เพราะอุเบกขาบารมีนั้นเมื่อมีในผู้ใด ผู้นั้น ก็จะมีความมั่นคงทางจิต ไม่หวั่นไหว เมื่อมีอารมณ์มากระทบ บารมีจึงแปลว่าเยี่ยมยอด แปลว่าสูงสุด อุเบกขานั้นจึงหมายถึงความวางเฉย คือรู้จักวางรู้จักปล่อย รู้จักตั้งตัวเองให้อยู่ในท่ามกลาง เมื่อมีอารมณ์มากระทบ ทางตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ไม่ว่าจะเกิดอารมณ์ยินดีก็ตามไม่ยินดีก็ตาม ซึ่งเป็นเหตุแห่งทุกข์ทั้งนั้น ท่านทั้งหลายจึง สั่งสอนเรา ให้ตั้งอยู่ในอารมณ์คืออุเบกขา ความวางเฉย ซึ่งความวางเฉยนี้ ไม่ใช่การวางเฉยแบบไม่รู้สึกรู้สา ไม่ยอมรับความเป็นจริง ไม่ยอมรับรู้ว่าอะไรเกิดขึ้น ไม่ยอมรับรู้ว่าอะไรควรไม่ควร นั้นเรียกว่าอัญญานุเบกขา คือการวางเฉยแบบไม่รู้ วางเฉยแบบไม่ทราบ ไม่รับรู้ ไม่ยินดีไม่ยินร้าย แบบนั้นถือว่าเป็นการวางเฉยแบบคนโง่หรือที่เรียกว่าการวางเฉยแบบก้อนหิน ไม่ยอมรับรู้ความเป็นจริงซึ่งก็ยังมีความทุกข์อยู่เช่นเดิม เพราะฉะนั้นปุถุชนทั้งหลาย จึงมักตกอยู่ในอารมณ์ทั้งสองคือชอบ และไม่ชอบ สุขหรือทุกข์ ดีใจ มากเกินไปก็เป็นทุกข์ เสียใจมากเกินไปก็เป็นทุกข์ เราทั้งหลายจึงควรฝึกในอุเบกขาบารมีนี้ เพราะเป็นบารมีที่สำคัญในพระพุทธศาสนา ผู้ใดหากรู้จักวางเฉยได้ในธรรมเบื้องต้น คือพรหมวิหารธรรม 4 ประการ คือทำให้สำเร็จความเป็นผู้ใหญ่ คือมีเมตตาต่อผู้อื่น กรุณาปรารถนาช่วยเหลือผู้อื่น มุทิตาพลอยยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี แต่คุณธรรมทั้งสามประการนั้นหากมีมากเกินไป เช่นปรารถนาดีต่อผู้อื่นมากเกินไปโดยไม่คำนึงถึงตัวเองก็เป็นทุกข์ อยากช่วยเหลือผู้อื่นมากเกินไปจนเดือดเนื้อร้อนใจก็เป็นทุกข์ ยินดีกับผู้อื่นมากเกินไปเมื่อไม่ประสบอารมณ์นั้นอีกก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นผู้ใดที่รู้จักวางอุเบกขา ในพรหมวิหารธรรมนั้น คือรู้จักปล่อยวางนั่นเองวางเฉย วางใจเป็นกลาง เมื่อรู้ว่าสิ่งใดควรไม่ควร ว่าเวลานี้เราไม่ควรกระทำอะไร เช่นลูกเมื่อโตขึ้น พ่อแม่รู้ว่าลูกนั้น ทำการบ้านได้แล้ว ก็รู้จักวางเฉยให้ลูกนั้นเรียนรู้ด้วยตัวเอง มิฉะนั้นแล้วก็จะเป็นการทำร้ายลูก เมื่อเหตุการณ์ทั้งหลายเราไม่สามารถจัดการได้ เกินกว่าความสามารถของเรา ก็รู้จักวางเฉย นั่นจึงเรียกว่าอุเบกขาในพรหมวิหารธรรม ผู้ใดรักษาอุเบกขาในพรหมวิหารธรรมนี้ได้ ก็จะได้ธรรมะคือความเป็นผู้ใหญ่ เพราะไม่ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งความลำเอียงทั้งสี่ คือไม่ลำเอียงเพราะรัก ไม่ลำเอียงเพราะชัง ไม่ลำเอียงเพราะโกรธ ไม่ลำเอียงเพราะกลัว ไม่ลำเอียงเพราะหลง การวางเฉยนั้น จึงเป็นคุณธรรมสำคัญในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ถ้าไม่รู้จักวางเฉยก็จะเป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา เมื่อประสบกับเหตุไม่คาดหมายต่างๆ เพื่อนในสติปัฏฐานสี่ พระเจ้าพระองค์จึงทรงตรัสให้เรานั้นตามรู้เท่าทันความรู้สึกคือเวทนา ว่าความรู้สึกนี้มีสองอย่าง คือสุขกับทุกข์ สุขมากเกินไปเมื่อไม่ได้ก็เป็นทุกข์ ทุกข์นั้นเมื่อไม่ต้องการก็เป็นทุกข์ ไม่อยากประสบอีก เพราะฉะนั้นพระเจ้าพระองค์จึงทรงให้กำหนดรู้เท่าทัน ว่าความรู้สึกนั้นก็ไม่จริง คือไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่เราไม่ใช่เขา เพราะถ้าเป็นของเรานั้นความสุขต้องตั้งอยู่ตลอดกาล แต่ความสุขนั้นและความทุกข์นั้นก็ตั้งอยู่ในกฎของพระไตรลักษณ์ คืออนิจจังไม่เที่ยง ทุกขังเปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนแปลงไป ทนได้ยาก อนัตตาไม่ดำรงอยู่โดยสภาพเดิมของตน แม้ว่าใครอยากจะให้ความทุกข์นั้น ตั้งอยู่ตลอดกาลนาน ความทุกข์นั้นก็ไม่สามารถที่ตั้งอยู่ได้ เหมือนพระอาทิตย์เมื่อขึ้นไปแล้ว ก็มีแต่ตกลงไปถ่ายเดียว เพราะฉะนั้นผู้ใดรู้จักวางใจเป็นกลางคืออุเบกขา ในสติปัฏฐานนั้น พระเจ้าพระองค์ก็ทรงเรียกว่าเวทนานุปัสสนาคือการเข้าไป ตามรู้ในเวทนา วางใจเป็นกลางนั้นก็จะมีจิตมั่นคงไม่หวั่นไหว เป็นทางแห่งความหมดจด ที่พระองค์ตรัสว่าเอสมโควิสุทธิยา หรือตรัสไว้ในมหาสติปัฏฐานสูตรว่าเอกายโนมโคภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี้เป็นทางสายเอก ผู้ใดรู้จักวางใจเป็นกลางในท่ามกลางนั้น ก็คือเป็นไปในอำนาจของการบำเพ็ญสมาธิ ผู้ใดรู้จักวางเฉยบ่อยๆก็เป็นเหตุให้ได้สมาธิจนถึงขั้นที่สูงที่สุด คือจตุตฌานฌานสี่ อันมีความวางเฉยคืออุเบกขา ต่อการรับรู้ทั้งหลาย ตามความเป็นจริงปล่อยวางมีจิตนิ่งมั่นคง มีอุเบกขาก็เป็นอารมณ์ที่มั่นคงให้ได้ฌานสี่ และเป็นเหตุให้ได้สมาธิที่แนบแน่นเรียกว่าอัปปนา แม้นสิ้นอายุไขก็เป็นเหตุให้ไปเกิดในพรหมโลก เบื้องสูงนั้นอุเบกขานั้นผู้ใดประพฤติ ก็จะเป็นไปในวิปัสสนาภูมิ คือ เป็นไปในการเข้าไปรู้แจ้งสังขารทั้งหลาย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเรียกไว้ว่า สังขารุเปกขาญาณ คือการรู้จักวางเฉยในกองสังขารที่เป็นทุกข์นี้ หรือความปรุงแต่งทั้งหลาย เมื่อเรามีความปรุงแต่งจึงเกิดทุกข์ เมื่อเรารู้จักวางว่าความปรุงแต่งนี้แหละทำให้เราทุกข์ เราไม่ต้องไปยินดียินร้ายกับมัน ความวางเฉยนี้จึงเป็นการวางเฉยขั้นสูง จนทำให้ได้เข้าถึง วิปัสสนา และ สูงที่สุดก็คือเข้าถึง โลกุตตรภูมิคือความเป็นพระอรหันต์ อุเบกขาบารมีนี้จึงเป็นบารมีที่ทำได้ยากในบารมีทั้ง10 ทัศ จะเป็นบารมีสุดท้าย ผู้ใดทรงอุเบกขาบารมีนี้ ก็จะถึงความเคารพในหมู่ชนทั้งหลายว่าเป็นผู้มีความนิ่ง มีความมั่นคงไม่คลอนแคลนไปในอารมณ์มีอย่างต่างๆถึงที่สุดแล้วก็สามารถที่จะทำให้สำเร็จความเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือความเป็นพระอรหันต์ได้ เพราะฉะนั้นจึงมีเรื่องที่มาใน ขุททกานิกาย ชาดกคือเรื่องนารทพรหม เมื่อพระพุทธเจ้าเสวยพระชาติ เป็นนารทพรหมอยู่ในพรหมโลก แม้จะมีอารมณ์ฌานโดยปกติ แต่เมื่อชาวโลกเกิดความเดือดร้อนวุ่นวายคือเมื่อพระราชาเกิดความเห็นผิด พระราชธิดาตั้งจิตอธิษฐานถึงพระองค์ก็เสด็จด้วยความกรุณาลงมาโปรดชาวโลก โดยมาปรากฏอยู่ในอากาศให้พระเจ้าอังคีติราชเห็น พระเจ้าอังคีติราชมีความเห็นผิดว่าบุญไม่มีบาปไม่มี ไม่จำเป็นต้องทำบุญกุศลคุณพ่อคุณแม่ไม่มี จึงไม่ออกว่าราชการไม่ประพฤติอยู่ในทศพิธราชธรรม ประพฤติข่มเหงน้ำใจชาวเมืองต่างๆ จนชาวเมืองเกิดโพลธนาว่าพระราชานี้ เป็นผู้มีความเห็นผิดให้รื้อโรงทานทั้งสี่แห่ง เมื่อพระราชาได้ทอดพระเนตรเห็นนารทพรหม ซึ่งมาปรากฏอยู่โดยอากาศจึงถามว่าท่านมาจากไหน พระโพธิสัตว์นั้นตรัสตอบว่าอาตมาภาพมาจากเทวโลกนามว่านารทะ เหตุใดท่านจึงมีฤทธิ์ลอยอยู่ในอากาศ พระโพธิสัตว์ตรัสตอบว่าเพราะอดีตนั้นอาตมาภาพบำเพ็ญ คุณธรรมสี่ประการในชาติก่อนคือสัจจะ พูดแต่คำจริง ธรรมะรู้จักอดทน รู้จักข่มใจเมื่อมีเรื่องมากระทบ ขันติมีความอดทนอดกลั้น จาคะรู้จักเสียสละจึงมีฤทธิ์เหาะไปในอากาศได้ดังตามความปรารถนา พระราชาตรัสถามว่าบุญมีด้วยหรือถ้าบุญมีโปรดอธิบายให้ข้าพเจ้าทราบด้วย นารทพรหมจึงตรัสอธิบายว่าบุญมีบาปมีบุญคุณพ่อบุญคุณแม่มีครูบาอาจารย์ผู้ฝึกสอนหมู่สัตว์ให้ได้ดีมีจริง แต่ผู้มีความโง่เขลามิจฉาทิฏฐิหารู้ไม่ พระราชาตรัสอีกว่าถ้า โลกหน้ามีจริงขอท่านให้ข้าพเจ้ายืมเงินสัก500เถิด ในโลกหน้าข้าพเจ้าจักไปใช้ท่าน นารทพรหมนั้นพระองค์จึงตรัสตอบว่าถ้าท่านเป็นผู้ประพฤติธรรม มากกว่า500ข้าพเจ้าก็ให้ท่านยืมได้ แต่เพราะเรารู้ว่าท่านนั้นเป็นผู้ไม่ดำรงอยู่ในธรรม เมื่อตายไปแล้วจักต้องไปเกิดในนรก ใครเล่าจักไปตามทวงทรัพย์ ของท่านผู้อยู่ในนรกได้ พระราชานั้นก็อับจนด้วยปัญญาไม่อาจตัดตอบ นารทพรหมได้นิ่งอั้นอยู่ นารทพรหมจึงทรงตรัสสอนว่า หากพระองค์มีมิจฉาทิฏฐิอย่างนี้ เมื่อสิ้นพระชนไปต้องตกไปสู่นรก เสวยทุกขเวทนาแสนสาหัส ตั้งแต่นั้นมาพระเจ้าอังคีติราชก็สลดพระทัย เห็นตามที่นารถพรหมผู้เหาะมาจากพรหมโลกมาโปรดแสดงธรรมตามความเป็นจริงตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิเกรงกลัวต่อบาปและตั้งโรงทานดำรงอยู่ในทศพิธราชธรรมโดยปกติ เพราะฉะนั้นแล้วอุเบกขาบารมีนี้ ดังที่ได้เห็นมาทุกประการจึงเป็นคุณธรรมที่ให้สำเร็จประโยชน์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ผู้ใดมีอุเบกขานั้นย่อมไม่เอ็นเอียงไม่หวั่นไหว มีใจมั่นคงและเป็นเหตุได้ความอดทนมีตบะอย่างเอกจนให้สำเร็จถึงความเป็นพระพุทธเจ้า และความเป็นพระอรหันต์ เราทั้งหลายจึงควรนำมาประพฤติ ปฏิบัติให้สูงยิ่งขึ้นไป ยิ่งประพฤติตลอดเวลาใจก็จะมีความราบเรียบไม่หวั่นไหว แสดงพระธรรมเทศนามาในเรื่องอุเบกขาบารมีกถา สมควรแก่เวลา รัตนตยานุภาเวนะรัตนตยเตชะสา ด้วยพระเดชานุภาพบุญกุศล แห่งคุณพระศรีรัตนตรัย พร้อมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายกฤษฎาภินิหารแห่งพระบรมสารีริกธาตุ แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งประดิษฐานไว้ดีแล้ว บนยอดพระบรมบรรพตภูเขาทองตลอดจนบารมีบุรพาจารย์แห่งวัดสะเกตมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชอยู่ญาโนทยมหาเถระ และบารมีหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสนะ มหาเถระ รวมทั้งบุญกุศลทั้งหลายของท่านมีทานบารมีเป็นต้น ที่พุทธบริษัททั้งหลายได้สั่งสมอบรมมาโดยลำดับแล้วนั้น จงรวมกันเป็นตบะเชะพลวะปัจจัย อำนวยอวยชัยให้ท่านทั้งหลาย มีความสุขความเจริญปราศจากสัมภโรคาพาธภัยพิบัติอุปสรรคอุปัทวันตรายนานาประการ คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดหากเป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมแล้วไซ ขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกประการเทอญ แสดงพระธรรมเทศนาในอุเบกขาบารมีมาสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ
ขอเชิญญาติโยมทั้งหลายกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติราโส ยะถาม
การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ สวัสดีค่ะ